เฮ็ดหยังครับ
ก็ขุดดิน
ขุดดินเฮ็ดหยัง ฮะ
เฮ็ดเฮือน
เฮ็ดเฮือน ป๊าด วันนี้เซฟจะทำเฮือน เฮือนอะไร เอาแมคโคร โอ้ เอารถดั้มไปนำได้บ่นี่ รถดั้มใส่นำได้บ่ แก่ขี้ดินไปใส่ เอาแก่ขี้ดินไปใส่ โอ้
เดี๋ยวนี้ดิ
ชง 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 ชง
นี่สิเอามาสมมันกัน
รถดั้มคันใหญ่ โอ้ เอาใส่ดิน
ใส่ดินอันนี้นะ
เออ
ดินเปียกๆ
เอาดินเปียกๆ ใส่เลย
สมกับ
จูจูจู โอ้ เสียงรถดั้ม จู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  อ้าว เอาใส่ เอาใส่ มันแล่นเบิ่ง แล่นได้บ่
น้ำคือบ่พอวะ
โอ้ สมปูนไปเทเฮือน สิไปเทใส่บาด อ้าว ขับไปเบิ่ง
โอ้ย
อ้าว ไปแล้ว
ไปแล้ว เฮ็ดปูนลงแล้ว
ฮะ
มันคือหลายแท้
เออ อ้าว เทดำ เทดำ โอ้ อ้าว กวาดลง กวาดลง